สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตในเยอรมัน Life in Germany Channel ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูทอดมันปลาค่ะ เรามาดูส่วนประกอบและวิธีการทำกันเลย มีเนื้อปลา พริกแกงแดง ใบมะกรูด ถั่วฝักยาว ไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำปลา ขั้นตอนแรกเราจะมาสับเนื้อปลาให้ละเอียดนะคะ เพื่อนๆหั่นเนื้อปลาให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะได้สับง่ายๆค่ะ เนื้อปลานุ่มอยู่แล้วค่ะ สับง่ายอยู่แล้วนะ เพื่อนๆสับให้ละเอียดเลยค่ะ พอละค่ะ พักเนื้อปลาเอาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาซอยถั่วฝักยาวกันค่ะ ซอยตามขนาดตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กเกินไปค่ะ ต่อมาเรามาเพิ่มความหอมให้ทอดมันปลากันค่ะ ซอยใบมะกรูดเลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมเนื้อปลาให้เข้ากับส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ พริกแกงแดง ถั่วฝักยาวใส่ลงไป ใบมะกรูดยังไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำปลาค่ะ รสชาติเอาตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ใส่ไข่ไก่1ฟองก่อนค่ะ คลุกให้เข้ากัน เราจะดูความเหนียวของเนื้อทอดมันก่อนนะคะ ถ้าไม่พอใจเราจะใส่ไข่ไก่เพิ่มอีก1ฟองนึงค่ะ เราใส่ไข่ไก่เพิ่มอีก1ฟองค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ต่อมาเราใส่ใบมะกรูดซอยเลยค่ะ รับรองทอดมันปลาของเราหอมแน่นอนค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกรอบนึง เอาละค่ะ พอใจแล้วค่ะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ เตรียมทอดกันเลย เพื่อนๆค่อยๆปั้นทอดมันลงทอดตามขนาดที่เราชอบเลยนะคะ ทอดแบบใจเย็นๆนะคะ ตั้งไฟกลางค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวทอดมันไหม้ค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ พลิกกลับด้านให้ทอดมันสุกทั่วถึงกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมแล้วใช่ไหมคะ ทอดต่อเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าทอดมันจะสุกดีนะคะ ตอนนี้ทอดมันของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลย เสิร์ฟคู่กับแตงกวาสด น้ำจิ้มรสเด็ด เข้ากันดีเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ